สวัสดีครับ ผมโอ๊ต pixiuwatch ครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Ulysse Nardin ในรุ่น Freak X ครับผมในวัสดุเซรามิก ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่อง Freak นะครับ นาฬิกา Freak เนี่ยเป็นนาฬิกาของ Ulysse Nardin ที่มี character ค่อนข้างชัดเจนมากครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ Ulysse Nardin ครับเขาจะมีการพัฒนาแล้วก็ rebrand ขึ้นมาใหม่นาฬิกาเขาค่อนข้างเชย แล้วก็นาฬิกาคือดูโบราณมากครับ ทีนี้ในปี สองพันหนึ่งเนี่ยเขาเปิดตัวขึ้นมาตัวหนึ่งครับเป็นตัวนาฬิกาที่เป็นที่มีชื่อเรียกว่า Freak ครับผม ตัว Freak นะครับเขาจะมี character สาม อย่างที่ชัดเจนมากๆ หนึ่ง คือไม่มีเม็ดมะยม สอง คือไม่มีหน้าปัดและ สาม คือไม่มีเข็มครับผม ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนในณเวลานั้นเนี่ยจับตามองที่ Freak อย่างมากครับผม เพราะว่านี่คือเป็นนาฬิกา Exotic Watch รุ่นแรก ๆ ที่ถูกดัดแปลงให้แบบพิเศษมากๆครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นตัวที่สร้างชื่อให้กับ Freak เป็นอย่างมาก แต่ว่า Freak ตัวนั้นเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หลายอย่างครับหนึ่งคือราคามันค่อนข้างสูงมากคือเลย สาม ล้านบาทขึ้นไปแน่นอนครับผม สอง คือกระปุกลานเนี่ยของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราพลิกฝาหลังของตัว Freak ตัวเก่าเนี่ยครับกระปุกลานเขาจะมีไซส์ขนาดเท่าเท่ากับเครื่องเลยครับ คือตัวใหญ่มาก แล้วก็ใช้เวลาในการขึ้นลานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็ขนาดนาฬิกาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลก็คือใหญ่จนหลายๆคนเนี่ยใส่ไม่ได้ ทีนี้ในในปี สองพันสิบเก้า เขาก็เลยเปิดตัวขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ เป็น Freak X ซึ่งเป็นขนาดที่มีย่อมเยาวขนาดเล็กกว่าเดิมครับผม ราคาย่อมเยาวกว่าเดิม แล้วก็ใช้งานง่ายกว่าเดิมด้วยครับผม ซึ่งก็คือตัวนี้เลยครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง Freak X ครับผม Freak X เนี่ยครับจะมี character ที่แตกต่างจากตัว Freak รุ่นเก่าคือ หนึ่ง คือเขาเป็นเครื่อง auto แล้วครับ ตัวนี้เขาก็จะมี automatic แล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับผม แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเขาก็จะมีเม็ดมะยมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยครับ ซึ่งเม็ดมะยมเขาก็จะทำให้เราตั้งเวลาได้อย่างง่ายดายมากขึ้นครับ ตัวเก่าเนี่ยคือเราจะต้องใช้ขอบในการตั้งเวลา ซึ่งใน Freak รุ่นแรกเนี่ยครับเขาจะต้องตั้งเวลาด้วยขอบแล้วมันไม่มีตัวล็อกบางทีเราเดินไปชนหรือว่าแขนเสื้อไปโดนอะไรเงี้ยครับเวลาก็จะเลื่อนแล้วเราก็ดูเวลาผิดพลาด ซึ่งอันนั้นเป็นข้อเสียของนาฬิการุ่นเก่า แต่ว่ารุ่นเก่าเนี่ยด้วยความคลาสสิกเขาก็ยังมี character อีกจำนวนมากที่เขากำลังหาตัวนั้นอยู่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งพอเขามาเป็นตัวนี้มันก็เลยใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับผม แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามาครับว่า Freak เนี่ยมันเป็น tourbillon หรือเปล่า คือจริงๆแล้วครับตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือนาฬิกา tourbillon ครับผม เพราะว่าหลักการของ tourbillon เนี่ยคือการที่จักรกอกเนี่ยมันสามารถหมุนรอบตัวของตัวเองได้อีกชั้นหนึ่งจากการที่มันสวิงไปสวิงมาครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย tourbillon เขาจะอยู่ในกรงเขาเรียกว่ากรง tourbillon แล้วก็ตัวกรง tourbillon เนี่ยเขาจะหมุนไปในทิศทางที่สวนกับการแกว่งของตัวจักรกอกครับผมทำให้มันหักล้างหักล้าง แรงโน้มถ่วงของโลกได้ครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้มีกรง แต่ว่าตัวกรงของเขาเนี่ยคือตัวเครื่องของเขาที่หมุนไปตามรอบของเวลาครับผม ซึ่งตัวนี้มันเลยทำให้หลักการของ tourbillon เนี่ยสมบูรณ์ครับผม แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ tourbillon แบบที่เราคุ้นเคยกันครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ tourbillon ที่มีกรง แต่แค่ว่ามันเป็น tourbillon ที่จากกล่องเนี่ยสามารถหมุนรอบตัวเองได้ด้วยเครื่องครับผม ก็ถือว่าตัวนี้เป็นนาฬิกา tourbillon อีกตัวหนึ่งครับผม ซึ่งหลายๆสำนักเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่บอกว่าตัวนี้เป็น tourbillon ครับ แต่ว่าตามหลักการแล้วเราต้องบอกว่าตัวนี้เป็น tourbillon เลยครับผม ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีขนาดที่ลดลงมาด้วยครับผม ตัวนี้จะมีไซส์อยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรครับ ซึ่งข้อมือโอ๊ตเนี่ย หกจุดสอง นิ้วเนี่ยก็จะสามารถใส่ตัวนี้ได้อย่างพอดีพอดีเลยครับ สังเกตเห็นว่าขาจะไม่ได้กางมากจนเกินไปครับ แล้วก็ตัวความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ มิลลิเมตรครับ ความยาวของขาถึงขานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งก็คือข้อมือประมาณ หก สอง หกจุดสอง นิ้วนะสามารถใส่ได้อย่างแน่นอนครับผม แล้วก็ตัวนี้ character ของเขาเหมือนเดิมเลยคือเขาจะไม่ได้มีหน้าปัดครับผม แต่ว่าจะมีหลักขีดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวด้านล่างนะครับ เราสังเกตว่าเวลาเราตั้งเวลาแล้วเข็มชั่วโมงมันเดินนะครับ ตัวแผ่นด้านล่างก็จะขยับตามไปด้วยครับผม ซึ่งตัวนี้เขาจะไม่ใช่เขาจะไม่นับว่าไอตัวแผ่นด้านล่างที่ขยับตามเนี่ยเป็นหน้าปัดครับ แต่ว่ามันคือส่วนหนึ่งของเครื่องของตัว Freak ตัวนี้แหละครับ ที่กำลังทำงานอยู่แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นนาฬิกาที่ไม่มีเข็มแล้วก็ไม่มีหน้าปัดตามคอนเซ็ปต์ของ Freak รุ่นเดิมครับผม เรามาดูที่เครื่องกันครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง ยู เอ็น สองสามศูนย์ ครับผม ซึ่งตัวนี้จะเก็บพลังงานได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ character ของเครื่องเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดครับผม จะมีบางส่วนที่เป็นสีเงินครับผม แล้วก็เป็นการขัดแบบ Black Mirror ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆ เพราะว่านาฬิกาตัว price list ของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แสน จริงๆ นาฬิกา เจ็ดถึงแปด แสนเนี่ยงานขัดแต่งเครื่องเนี่ยจะคืออยู่ระดับใกล้เคียงกับพวกนาฬิกา high-end อย่างพวก Patek Philippe หรือ Audemars Piguet อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนาฬิกาที่เน้นความหรูหรามาก แต่ว่าด้วยการขัดแต่งที่ต้องการให้เนียบสมกับนาฬิกาที่เป็นแบรนด์ high-end นะครับ ก็ Ulysse Nardin เขาก็เป็นคนที่ทำเครื่องออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดไปดูพวกเอ่อ Executive ที่มันมีหน้าปัดหน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมดูงานรายละเอียดเครื่อง เราก็จะรู้ได้เลยครับว่าเครื่องของ Ulysse Nardin เนี่ยทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยครับจะเป็นตัวเรือนเซรามิกครับผม ซึ่งก็จะเป็นการขัดด้านทั้งหมดครับ แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบากว่าตัว steel ค่อนข้างมากครับผม ตัวนี้มันจะมีวัสดุที่เป็นไทเทเนียมอีกตัวหนึ่งด้วย ซึ่งตัวนั้นจะเบากว่านี้อีกครับทำให้หลายคนเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาเกินไปไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็น มันเป็นเทรนด์ของกระแสนาฬิกายุคใหม่ที่เราไม่จำเป็นต้องทำนาฬิกาใส่แล้วรู้สึกว่าหนักเหมือนสมัยก่อนที่ว่านะของแท้จะต้องหนักอะไรเงี้ยนาฬิกาถ้าเกิดใครได้ลองจับ Richard Mille เนี่ยก็จะรู้เลยว่านาฬิกาเขาค่อนข้างเบามาก ซึ่ง Ulysse Nardin นะครับเขาก็ทำการตลาดไปในทิศทางเดียวกับแบรนด์ที่เป็นเอ่อ ultra luxury อย่างพวก อาร์ เอ็ม ครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เป็นพวก Exotic Watch ของเขาเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตอบสนองต่อเอ่อความต้องการในตลาดณปัจจุบันด้วยครับผม ซึ่งตัว Ulysse Nardin ตัวนี้เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทั้งตัวเครื่องทั้งตัวงานบริเวณชิ้นด้านหน้าที่เป็น indicator ในการบอกเวลา เขาก็ทำออกมาได้ดูค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่าเข็มชั่วโมงที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ทั้งสองเข็มเลยทั้งเข็มนาทีด้านบน แล้วก็เข็มชั่วโมงด้านล่างก็ใหญ่ทั้งคู่ครับ ก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยออกมาแล้วก็ดู ง่ายแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆด้วยครับ ตัวสายของเขาเนี่ยครับจะเป็นสายหนังจระเข้ครับผม แล้วก็ตัวปลายของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นมีด้ายสีแดงเย็บไว้หนึ่งชิ้นครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้นาฬิกาดูโดดเด่นขึ้นมาค่อนข้างมากครับ buckle ของเขาเนี่ยก็จะเป็น buckle รมดำครับผม แล้วก็เป็นระบบ butterfly ครับผม ก็จะเป็นระบบปีกผีเสื้อ แล้วก็ปิดฝั่งเล็ก แล้วก็ปิดฝั่งใหญ่ตามครับ ก็เป็นระบบที่ใช้งานง่าย แล้วก็ใส่ข้างล่างเขามีการขัดแต่งที่ค่อนข้างดีครับ หลายคนที่ใช้ พวกอูโบรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย จะพบว่านาฬิกาที่แบบนาฬิกายุคเก่าๆมันจะมีความคมบริเวณ buckle เวลาใช้ก็จะรู้สึกว่ามันระคายเคืองข้อมือ แต่ว่า Ulysse Nardin ตัวนี้เขาก็เก็บรายละเอียด detail ถ้าเกิดเราลองลูบเนี่ยก็จะไม่พบส่วนที่เป็นคมเลยครับ ก็คือ buckle เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็สวมใส่ค่อนข้างสบายมือครับ ก็ถือว่าเป็น Ulysse Nardin อีกตัวหนึ่งครับผมที่โอ๊ตมองว่าตั้งแต่หลังปี สองพันสิบ ขึ้นมานะเขามีเริ่มมีการพัฒนาเรื่องดีไซน์ เรื่องนวัตกรรมนาฬิกา เรื่องการคิดค้นกลไกต่างๆ ที่มีความสวยงามลงตัวมากขึ้นทำให้ Ulysse Nardin ในปีหลังๆมาเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นครับผมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีการพัฒนาตัวแบรนด์ค่อนข้างดีมากๆอีกตัวหนึ่งครับผมก็ อาจจะวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นเหมือนอูโบที่ราคาค่อยๆขยับขึ้นก็เป็นได้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับยังไงก็ฝากช่อง Pixiu Review ไว้ แล้วก็เดี๋ยวโอ๊ตมีนาฬิกาใหม่ๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยครับผม ยังไงโอ๊ตขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ